ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะอย่างที่พัชชาสัญญากับท่านผู้ชมในรายการข่าวชัวร์คนชัดโดยชัยวัฒน์สินสุวงศ์ไว้นะคะ ว่าพัชชาจะมาสัมภาษณ์อาจารย์สมเกียรติค่ะอาจารย์สมเกียรติคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ผมก็มาตามที่ผมได้ ประกาศไปแล้วว่า ผมจะมามอบตัวต่อศาลเพราะศาลได้ออกคำสั่งออกหมายจับ แล้วริบเงินประกัน ผม ยืนยันว่าผมป่วยจริง หลักฐานทางการแพทย์ ผมเอามา3โรงพยาบาล ผมอยากจะเรียนว่า ตามคำให้การ ที่เราเคยให้การแล้วเนี่ย ผมยังยืนยันว่าผมป่วยจริงเนื่องจากใบรับรองแพทย์ระบุถึง2ครั้งว่า ผม มีอาการเวียนศีรษะ แล้วก็อาเจียนและบ้านหมุนและที่สำคัญศาลยัง ใบรับรองวิชาชีพแพทย์ยังระบุว่ามีอาการประสาททรงตัวอักเสบเฉียบพลัน
หมายความว่าไงคะถ้าเข้าใจง่ายๆคือมีอาการลักษณะเป็นยังไงคะอาจารย์
มันทรงตัวไม่ได้
เหมือนบ้านหมุนแบบนี้เหรอคะอาจารย์
ครับ ผมก็ ยังเชื่อมั่นในความยุติธรรมของศาล เพราะศาลเนี่ย ผมไม่เคยหนีศาลแล้วก็ไม่เคยจะคิดหนีศาลด้วย
ค่ะ
แล้วผมเชื่อมั่นว่าศาลจะทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเพราะศาลกระทำการในนามพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ผมเชื่อมั่นครับ
ค่ะทีนี้โดยที่วันที่ศาลนัดค่ะอาจารย์ก็ไม่ได้เดินทางมาเนื่องจากว่าป่วย
ครับ
อย่างที่เห็นตามที่มีข่าวลงในโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะและอาจารย์เองก็ฝากใบรับรองแพทย์มากับอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์ด้วย
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าในการพินิจพิเคราะห์พิจารณาโดยเบื้องต้นเนี่ยคืออาจารย์หนีหมายเรียกทำให้เกิดหมายจับถูกต้องไหมคะ
ผมไม่ทราบเพราะว่า ผม ไม่อยากพูด ตอนนี้ผมมาขอความกรุณาจากศาลให้ความเป็นธรรมกับผมด้วย และผมว่าศาล ต้องกระทำการในสิ่งที่สังคมยอมรับแล้วก็เราก็ยอมรับศาลอยู่แล้วผมไม่เคยคิดหนีศาลผมมาพูดคำเดียวได้ว่า ผมป่วยจริงครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะก่อนหน้านี้ในทุกๆนัดที่มีการนัดโดยศาลไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นไหนก็ตามแต่อาจารย์เคยที่จะไม่มาตามนัดหรือเปล่าคะ
ครับ ไม่ผมไม่เคยมาผมไม่เคยผิดนัดเลยผมมาศาลก่อนเพื่อนด้วยแล้วในการมาศาลของผมเนี่ย ผมมาทุกนัดตั้งแต่ปี 48 49 มาแล้วก่อนหน้านี้ผมเป็นสสผมก็มาตามนัด ผมไม่เคยผิดนัดศาลเลยผมจึงหวังความกรุณาจากศาลอย่างยิ่ง
ค่ะโดยเบื้องต้นอาจารย์จะฝากบอกกับประชาชนแฟนคลับอาจารย์ทั้งหลายที่ให้กำลังใจอาจารย์ผ่านโซเชียลมีเดียทุกช่องทางยังไงคะ
ผม ก็ อยากให้พี่น้องใจเย็นๆหน่อยเพราะว่าศาลกำลังพิจารณาอยู่ผมเชื่อว่าศาลจะให้ความเป็นธรรมกับผมแล้วก็ผมยืนยันว่าป่วยจริงผมไม่ได้หนีศาลทั้งสิ้น ผมอยากให้ท่านลองฟังคนที่ผมนับถือมากที่สุดลุงปรีชาดูครับ
ค่ะคุณลุงปรีชาสวัสดีค่ะวันนี้มาให้กำลังใจอาจารย์สมเกียรติใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มาให้กำลังใจมาเป็นเพื่อนแล้วก็ ไม่อยากให้คนที่รักชาติบ้านเมืองเดียวดาย แล้วก็หวังว่าจะเกิดสิ่งดีๆอย่างมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีให้กับผู้ที่รักชาติบ้านเมืองมาโดยลำดับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าความเป็นจริงที่อาจารย์สมเกียรติได้เล่าให้ฟังไปแล้วในการเจ็บป่วยของท่านนั้นจะได้รับความกรุณาเมตตาจากศาลให้ได้รับสิ่งดีๆให้สิ่งดีๆกับผู้ที่รักชาติบ้านเมืองมาโดยตลอดครับ
ค่ะเรียนถามลุงปรีชาว่าคำว่าความยุติธรรมที่ลุงปรีชาให้คำจำกัดความหมายความว่ายังไงคะ
คือสัจธรรมที่เป็นอยู่จริงอย่างกรณีเช่นนี้อาจารย์สมเกียรติป่วยจริงมีใบรับรองจริงรับรองแพทย์จริง เป็นเอกสารที่ชัดเจนจริงเพราะนั้นหวังว่าศาลจะได้พิจารณาให้ความเมตตาธรรมเพราะอาจารย์สมเกียรติไม่เคยหลีกหนีศาลแม้แต่น้อย ครับ
ขอบพระคุณค่ะค่ะเรียนถามอาจารย์ชัยวัฒน์ สินสุวงศ์สักนิดนึงค่ะเพราะว่าอาจารย์เป็นผู้ที่นำใบรับรองแพทย์มาให้กับทางศาลแล้วอาจารย์มาช้า เป็นเพราะอะไรยังไงคะอาจารย์เล่าเหตุการณ์นิดนึงค่ะ
ผมเป็นพยานบุคคลกรณีนี้ได้เพราะว่าตอนที่อาจารย์สมเกียรติเข้าโรงพยาบาลที่ค่ายสุรนารีที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองเนี่ย หลังจากอาจารย์สมเกียรติเข้าโรงพยาบาลผมไปเยี่ยมอาจารย์สมเกียรติ แล้วนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันอาทิตย์
ค่ะ
แต่ศาลนัดวันจันทร์ แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเราพยายามที่จะให้หมอเจ้าของไข้เนี่ย เซ็นใบรับรองปรากฏว่าติดขัดในระบบ
ค่ะ
ว่าเซ็นรับรองได้ในเช้าวันจันทร์
ค่ะ
เวลาประมาณ 9:30 น
ค่ะ
ภรรยาอาจารย์นุ้ยคืออาจารย์หน่อยก็โทรมาบอกผมว่าได้ใบรับรองแล้วหมอเซ็นแล้ว
ค่ะ
ก็รีบไปพบอาจารย์สมเกียรติกับภรรยาอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี
อืม
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแล้วรีบเดินทางเข้าศาล เพราะว่าใบรับรองตรงนั้นเนี่ย ภรรยาอาจารย์สมเกียรติได้ส่งไลน์มาให้คณะทนายเพื่อยืนยันต่อศาลก็เป็นสำเนา
อืมค่ะ
โดยเรามีความคิดจะแถลงต่อศาลว่าตัวจริงจะตามมาบ่าย
อืมค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในเวลา 10 นาฬิกา 10 นาฬิกาผมออกเดินทางมาเนี่ยปรากฏว่า เมื่อได้ข้อยุติทนายแจ้งผมไปตอนนั้นผมถึงหินกอง บอกว่าผมไม่ต้องรีบแล้วเพราะว่าศาลได้มีคำสั่ง ตามที่เราทราบทั่วกันแล้วนะครับ วันนี้เลยต้องมากับอาจารย์สมเกียรติอีกครั้งหนึ่งเผื่อจะต้องเป็นยืนยันเป็นพยานบุคคล
อื
ให้กับอาจารย์สมเกียรติ
ม ค่ะอาจารย์ค่ะ
อาจารย์สมเกียรติเมื่อวานเนี่ยผมกลับไปโคราชอาจารย์สมเกียรติออกจากโรงพยาบาลในบ่ายวันพุธ
ค่ะ
แล้ววันพฤหัสจริงๆอยากจะเข้ามาเลยแต่บังเอิญว่าทนายเจ้าของเรื่องท่านติดศาลทั้งวันจึงนัดหมายกันวันนี้
ค่ะ
ที่จะมามอบตัว
ค่ะค่ะโดยเบื้องต้นคาดว่าจะใช้ระยะเวลานานไหมคะอาจารย์ในการชี้แจง
คงไม่นานหรอกชี้แจงจากเราผมเตรียมเอกสารมาให้ศาลอยู่แล้ว
ค่ะ
ดุลพินิจของศาลเนี่ย แล้วแต่ศาลจะพิจารณา
ค่ะ
ครับผมไม่ทราบเวลาครับ
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราก็จะต้องรอนะคะว่าหลังจากที่อาจารย์ขึ้นไปแล้วนะคะแล้วคำตอบจะเป็นเช่นไรนะคะอาจจะได้คำตอบวันนี้หรืออาจจะต้องรอนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่ค่ะแฟนคลับอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ทุกท่านนะคะต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็ต้องเชื่อมั่นในคำว่ายุติธรรมแบบที่ลุงเอี่ยมบอกกับเราทุกคนนะคะส่วนตอนนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการข่าวชัวร์คนชัดโดยชัยวัฒน์สินสุวงศ์ทางช่อง Green Asian TV ค่ะรับชมได้นะคะผ่านทาง www.thaiassembly.com ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาติดตามกันต่อนะคะในรายการข่าวชัวร์คนชัดโดยชัยวัฒน์สินสุวงศ์ค่ะตอนนี้นะคะทางคุณทนายประยงชัยศรีค่ะก็ออกมาจากศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งทนายประยงค่ะเป็นทนายให้กับอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นะคะเราจะมาฟังคำแถลงจากทนายประยงไม่ทราบว่าพบกับศาลท่านแล้วผลปรากฏว่าเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คือจริงๆไม่ได้เข้าพบหรอกเพียงแต่ว่าเราพาอาจารย์สมเกียรติเข้ามามอบตัว
ค่ะ ค่ะ
ต้องอธิบายนิดนึงว่า ในวันที่ 19 ในวันที่ศาลนัดฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ อาจารย์สมเกียรติเนี่ย ได้เข้ารับ รักษาตัวตั้งแต่วันที่ 18 ก่อนที่จะศาลจะนัดแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
แท้ที่จริงแล้วอาจารย์สมเกียรติได้พบกับหมอตั้งแต่วันที่ 16 และ
อ๋อ
ในวันที่ 18 เนี่ยท่านเกิดอาการหน้ามืดทรงตัวไม่อยู่
ค่ะ
ก็ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีที่โคราชนะฮะ
ค่ะ
ปรากฏว่าพอวันที่นัดฟังคำพิพากษา เอกสารเกี่ยวกับใบรับรองแพทย์ ยังเดินทางมาไม่ถึงในวัน
อืม
ที่ 19 ศาลก็เลย ออกหมายจับ
ค่ะ
และปรับนายประกัน
ค่ะ
ในระหว่างนั้นอาจารย์สมเกียรติก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลจนถึงวันที่ 21 มิถุนายนอาจารย์สมเกียรติออกมาพักฟื้น
อืม
อยู่ที่บ้าน2 วันและวันนี้อาจารย์สมเกียรติพร้อมที่จะ เข้า มอบตัวกับศาลก็เลยได้เข้ามาที่ศาลวันนี้
ค่ะค่ะคุณนายคะเรียนถามอธิบายคำว่าปรับนายประกัน
นะครับ
ซึ่งเป็นภาษากฎหมายจริงๆแล้วมันหมายความว่ายังไงคะ
คือคดีนี้อาจารย์สมเกียรติและจำเลยทุกคนเนี่ย มีในคดีนี้จำเลยมีทั้งหมด6ท่าน
ค่ะ
ทุกคนก็ประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์
อืม
ในวงเงินคนละ 200,000 หลักประกันก็คือว่าจำเลยจะต้องมาศาลถ้าจำเลยไม่มาศาลศาลก็ต้องปรับนายประกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ กรณีที่ว่าเช่นนี้เนี่ยอธิบายให้กับประชาชนเข้าใจโดยที่ไม่เป็นภาษากฎหมายหมายความว่าพอมีการปรับแล้วจะมีการคืนไหมต้องมีการทำความเข้าใจหรือเปล่าหรือปรับแล้วปรับเลย
คืออย่างนี้ฮะ วันนี้ผมมายื่นคำร้องต่อศาลว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนี
ค่ะ
มีอาการป่วยจริงเข้าโรงพยาบาลจริงมีใบรับรองแพทย์มาและพร้อมกับยื่นคำร้องขอให้ศาลงดหรือลดค่าปรับ
อ๋อ
ให้กับจำเลยด้วย
งดหรือลด
ค่าปรับให้กับจำเลยด้วย
ค่ะ
ครับผม
นั่นหมายความว่าขึ้นอยู่กับกระบวนการพิจารณาโดยศาลท่าน
ใช่ใช่ดุลพินิจของท่าน
อาจจะมีการลดหรืออาจจะงดก็แสดงว่าจะคืนให้
ใช่ ครับคงท่านคงไม่ปรับเต็มเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนาหลบหนีนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาล
ค่ะ แล้ววันนั้นทำรายการกับอาจารย์ชัยวัฒน์อาจารย์บอกว่าจะต้องมีการ ลงเงินเพื่อการประกันใหม่ ด้วยหรือเปล่าคะในฐานที่ถูกปรับไปเรียบร้อยแล้วต้องยื่นประกันใหม่ไหม
ต้องยื่นประกันใหม่ครับ
ค่ะกระบวนการเป็นยังไงคะ
ต้องยื่นประกันใหม่นะฮะส่วนที่ปรับก็ปรับไปหรือจะลดค่าปรับแล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่าน
ค่ะ
แต่มาวันนี้เรายื่นหลักทรัพย์ใหม่เลย
ค่ะใหม่อีกรอบหนึ่ง
และนายประกันก็เป็นคนใหม่ด้วย
อ๋อ ค่ะก็คือ ท่านทนาย หรือยังไง
ก็ไม่ใช่เป็นนายประกันต่างหาก
อ๋อแต่ว่าคนละรอบคนละคนกับรอบก่อนหน้านี้
คนละ ครับผมครับใช่ใช่ครับ
ค่ะตอนนี้ขั้นตอนในกระบวนการยุติธรรมหลังจากที่ยื่นประกันใหม่แล้วจะต้องมีการรอระยะเวลาหรือรอกระบวนการยังไงบ้างคะ
ในวันที่19ที่ศาลออกหมายจับและปรับนายประกัน ของอาจารย์สมเกียรตินะจำเลยที่4เนี่ยศาลก็เลื่อนไปฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์วันที่24กรกฎาคม
ค่ะ
ขึ้นในปีนี้
ก็ต้องรอ
ครับ
วันที่24กรกฎาคมต่อว่าจะเป็นเช่นไร
ใช่ครับ
ค่ะผลว่าจะลดหรือจะงดก็ต้องรอ24เช่นกันหรือเปล่าคะ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่าปรับอ่ะ
ค่าปรับใช่
คิดว่าค่าปรับ ท่านอาจจะเราอาจจะทราบก่
อาจจะทราบก่อน
อนถึงวันนั้นนะฮะ
ค่ะ
คิดว่าอย่างนั้น
ค่ะแต่ว่าก็ต้องรอระยะเวลาในการที่ศาลท่านจะพิจารณาต่อไปนะคะ
ครับผม
สุดท้ายค่ะอยากที่จะฝากประเด็นในเรื่องราวของคำว่ายุติธรรมกับประชาชนในฐานะที่ประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยควรจะต้องได้รับความยุติธรรมในยะหรือคำจำกัดความในทัศนะของทนายประยงทนายมองว่าความยุติธรรมคืออะไร
เอาประเด็นเกี่ยวกับคดีของเรานะฮะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นดีกว่า การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยต้องเรียกว่าเป็นการต่อสู้ภาคประชาชน
ค่ะ
นะฮะ การต่อสู้ภาคประชาชนเนี่ยมีกฎหมายรองรับ ให้ประชาชนได้ออกมาต่อสู้ นะฮะตามสิทธิที่ควรจะ ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและผลประโยชน์ของบ้านเมือง
ค่ะ
แท้ที่จริงแล้วเนี่ย แม้กระทั่งศาลนี้ ท่านก็วินิจฉัยมาแล้วนะครับ ในชั้นต้น ว่า จำเลยทั้ง6คนเนี่ยยอมรับว่ามี ความบริสุทธิ์ใจ
อืม
และ ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและผลประโยชน์ของบ้านเมือง
ค่ะ
นี่คือคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นเลย แต่ท่านก็ยังวินิจฉัยลงโทษจำคุก2
ค่ะ
ปีไม่รอลงอาญา
อืม
ฉะนั้นนี่คือที่มาที่เราจะ ต้องมาฟังคำพิพากษาในวันที่ 19 และเลื่อนไปวันที่ 20 กรกฎาคมฉะนั้น
ค่ะ
คำว่าความยุติธรรม มันก็คือ กฎหมายที่จะรองรับ ให้เราต่อสู้เนี่ยมากกว่าถ้าเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำไปเป็นสิ่งที่กฎหมายรองรับว่าเราสามารถกระทำได้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและผลประโยชน์ของบ้านเมืองเราก็เชื่อว่าความยุติธรรมจะต้องเกิดกับเราตรงนั้นครับ
อืมค่ะค่ะขอบพระคุณคุณทนายประยงชัยศรีนะคะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะณวันนี้เวลานี้ก็เป็นบทสรุปโดยเบื้องต้นนะคะแต่ว่าผลว่าศาลท่านจะพิจารณาอย่างไรก็เป็นดุลพินิจของศาลนะคะแต่เราเองในฐานะประชาชนนะคะผู้ให้กำลังใจคนที่ทำคุณงามความดีแก่บ้านเมืองนะคะไม่ว่าผลจะออกมาเช่นไรก็ตามแต่เราเองในฐานะประชาชนคนไทยก็คงจะต้องรอรับฟังนะคะผลที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่ทำได้ในวันนี้ก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับประชาชนพ่อแม่พี่น้องที่เป็นตัวแทนของเราในการที่จะต้องเข้ามาฟังคำพิพากษาต่างๆนะคะแกนนำทั้งหมดถือว่าเป็นตัวแทนของประชาชนคนไทยในส่วนที่จงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะวันนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการนะคะติดตามชมรายการข่าวชัวร์คนชัดโดยชัยวัฒน์สินสุวงศ์ได้ทางช่อง
ครับ
Green Asian TV ค่ะทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะรับชมผ่านทาง www.thaiassembly.com สำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพร้อมกับทนายประยงชัยศรีนะคะแล้วก็รวมไปถึงอาจารย์ชัยวัฒน์สินสุวงศ์รวมถึงพ่อแม่พี่น้องที่ยืนอยู่ด้านหลังซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจอาจารย์สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ต้องขอบพระคุณทุกท่านค่ะสำหรับการติดตามและให้กำลังใจซึ่งกันและกันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับครับ